แม่ไม่หน่อยมาก
ไทเกอร์นั่นน่ะเป็นภาษาไทยนะ
เอ้า
ฝากหน่อยครับฝากตังค์
อืมภาษาไทย
ไลออน
อ๋อฝากตังค์
เมียก่อน
ฮะเอาเลย
ฮะเอาไหม
มาก็เขียนเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาไหมเอาไหม เพื่อจะเปิดซ่องเลยไหม
อ๋อไม่รู้จ่ายตรงนี้ใช่ไหม
ต้องต้องเขียนด้วยนะเนี่ยก็ต้อง
เพื่อจะเปิดซ่องอีหยังอีก
เขียนไว้นะ
นี่สามพับนะเนี่ยของคุณสามคน
ฮะปะ ซ่องอีหยัง
ส่งเข้าไลน์หนู
ไลออนมน
เพราะว่าเขา
เอาไหม
เขายังไม่มียังไม่ส่ง
จะเอาเสื้อ
ฮะ
ที่อยู่มา
ไลออน
โอ้ยมาเอาอยู่บ่
เอา
เอาอย่าลืมนะครับผม ซ่องไม้อีกนะครับผมซ่องไม้พนะครับไล่อ่อนมน
ไล
คืออยู่บ่
ขอบคุณครับ
โอ้มันกันสิร่วมกันแล้วอ่าพี่เสือน้องสิงห์ตัวนี้นะ พี่พี่อะไรนะไทเกอร์โอมอันนี้ไลออนมนโอ้พี่เสือน้องสิงห์ <laughs> ต้องคอยแกล้งคอยนะมันพี่สิงห์น้องเสือเด้
บ่
เออ อย่าลืมนะครับผมไลออนมนนะครับผมฝากให้เพื่อนเลยด้วยครับ
กำลัง ไม่ไม่คลิปอยู่
นี่ครับคนเปิดซ่องครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวใจไอ้เนี่ย
สองช่อง
ไปคลิปเริ่มให้จัก
ทั้งสองช่อง
ซ่องสองซ่องได้ป่ะพี่โอ
เปิดตั้ว
พี่
ค่าส่งไป
นี่
ไปคลิป
จ่ายที่
พี่เน่ง
เก้าเลย
ปลายทางที่ฮ่องกงนะครับ
เราขึ้นมาถ่ายคลิป
ไลออน
โอ้อยู่นะโทษทำอยู่นะ
คลิปเจ้ามาลงเลย
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวให้
เอาคลิปลั่นน้ำมันลงอะไร
ดูคลิปเก่าๆมาลงของเจ้าบ่ได้รายงานของลูกเจ้า
นะครับผมสองช่องนะครับผมช่องนี้ก็
นอกจากไปลงกด
เออ
L
พิษ
ให้แน่ให้แน่แน่คลิปเก้าลงถ้าไม่งั้นจะลบทีมนะ
พี่เน่งนะครับผม
ตัดลงเลย
พี่เน่งนะครับผมเนาะ เอาเอาเจ้าติฝากอีหยังเจ้าติเว้าอีหยังกับเอฟ
มันแล้ว
ซี ฝากว่าฝากมาที่ให้ที่ให้ที่โต
ฝาก
จะเข้าฝาก
หายมาฝาก
เออมีมีเอากล่องมาที่ล่ะ
ที่ส่งให้
โอ้
เดี๋ยวเราก็ส่งให้เขา
อ๋อ
คลิปแรกของวัน
ไม่ได้เอามา
กล้องหนูอยู่กับ
เออฝากเลยกล่อง
เอาฝากมา
ลงเราบอกคลิปกันนะพาจะพาคลิปแรกของวันกันลงไปแล้ว
อู้เดี๋ยวลงไปแล้วล่ะเออมาฝากมา
คลิปเราสี่โมงแรกลงแรกคลิปแรกของวัน
เออ
โอ้ขนาด
นี่ก็คลิปที่สี่แล้วนี่
คลิปแรกบอกเนี่ย
อืม
ไปรับสัมผัสเราไป
ฮะ
ก็ยังว่าลากเราไปยังว่า
โอ้ย น้องก็สิล่าย่าให้สิจมสู่บาทเบิดคลิปนี่ล่ะ
เออเอาเอา
เจ้าบ่ไทยกับบ่ไทย
กูสิจมเบิดคลิปบาท
เออ
งาดำสี่กระปุกจ่ายเงินแล้ว
นับหนึ่งหอดสิบสิจมแล้วบาทนี่
ตลอด
บักแปร
เออ
สุเท่านี่โคตรโพ่
ไม่หยัง
ฮะเนี่ยเราล้มหมด
เดี๋ยวถามพี่เน่งกันละ
ที่อุบลส่งฟรีครับ
ถามพี่เน่งกัน
ไหนๆก็ไหนๆละ
ฮะ
ไหนๆกันไหนๆล่ะ เอาไปเน่งเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บนนั้นได้ไทยไหม
คือวันนี้เนี่ย
นี่ก่อนเดี๋ยวผมจัดการ
ฮะ โอ้ยอย่างนี้เซเว่น
ไม่ค่อยเอง
เอฟ ซี เอ้ย
อืม
มื่อนี้นะข่อยบ่สำบายปานใดข่อยหาแตะยางได้
อืม อืม
บอกแปลกับแอดมินข่อยบอกว่า
ไป
ให้ข่อยไปหาเห็ด
ไป ไปไปเลย
ย่างไปกิโล
ยังบ่ได้ก็ยังเลยเอารถสามล้อมาจูง
ไอ้รถเข็นรถเข็นรถเข็นไอ้เตรียมนั่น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 ป้า จะเห็นมาหันสีดำๆมา เดี๋ยวคอยยู่ให้
ข่อยว่าข่อยว่าไปบัดว่าน เสียรถสุกมาสุกเอาข่อยไป ไป
รถเข็นรถเข็น
อยากกินเห็ดไรไปหาซื้อตลาดน่ะนะ
เออ เออ
ไม่ยังบ่าย หมู่บ้านนี่เขาว่าผู้ที่เข้ามาส่งของพอดี
อ่า
เขาบอกจังหน่อยเนี่ยมาพื้นหลุดจังหน่อยเนี่ย
เออว่าเพื่อน
ลูกชายด่าไป เพราะว่ามันขอเงินไปยัง
อืม
เลโก้มาส่งลังหนึ่ง
บายแอบสั่งเลโก้เองเนี่ย
เมื่อคืนนี่ กลับบ้านมาแล้วจ้ำนั่งต่อเลโก้
เออ
แบบว่าไอ้เป็นพี่พี่ก็เลยบอกว่าน้ำมนต์ อันนี้พี่ว่าไม่ใช่เลโก้แล้วนะ มันเหมือนใน อะไรนะที่แบบว่า มันประกอบเพื่อกันน่ะ ทีนี้มันมันมันเล็กๆน่ะมันกดจนมือมันนี่
อืม
ครั้งก่อนที่มันที่มันประกอบรถยนต์น่ะที่ประกอบรถยนต์ใช่ไหม
อืม
มันจะมีไอ้ที่กดแป๊กๆให้อยู่ที่ประกอบปราสาทก็พี่กดแป๊กๆให้อยู่แต่อันนี้ไม่มีที่กด ตื่นมา เอามือมาอ้างแม่แม่ดูมือหนูนี่
อืม
นี่โป้งนี่เป็นสีม่วงเลย เจ็บมือก็พักบ้างเถอะลูกก็เลยว่า แล้วก็สั่งตอนเช้าก็ไปโรงเรียนแม่โต๊ะคอมนี่ห้ามมายุ่งนะห้ามมาแตะห้ามมายุ่ง
อืม อืม อืม
ถ้ามันหายชิ้นหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่ได้เลย
อืม โอ้จะอ่อนนั่นนะเอาค่อยๆนะฮะ
นี่ยัง
เมื่อเจออยู่
พี่ว่ามากินบะสนามโคก
เต็มเต็มเลยเมื่อกี้ของก้อย
กันเป็นทุกหัว
ต้องไปหาสติกเกอร์มาใส่กัน
ป้าป้าเลือกเลือกโปรไฟล์ช่องใหม่
อ่
โปรไฟล์ช่องใหม
เออโป่รไฟล์ช่องใหม่
าอ้าวพี่เหน่งมาทำอะไร
เอ้า
มาทำเปิด
ให้มันกดตรงนี้ขึ้นมา
เปิดช่องเอา เลือกที่ละเลือกเออ
พี่เน่งพี่เหน่งมาอย่างนี้
ออกกันนะ
ป้าแตนก็อยากเปิดช่องให้ลูกชาย
ไว้
อืม
เออวันก่อนก็เปิดให้อ่าน้อง
ของโอม
ให้น้องโอม วันนี้ป้าก็เลยว่าเปิดช่องให้น้อง
อืม
แต่เครื่องนี้ไม่ค่อยมีรูปน้ำมนต์เท่าไหร่
เอ่อ มนหน่อย
อ๋อทีนี้ของน้องน้ำมนต์
ก็เลยมาดูให้ใช่ใช่
โอ้ชื่อช่องอะไรครับ
ชื่อช่อง ไลออน
ไลออนมน
มน
ชื่อชื่อช่องพี่ชื่ออะไรครับ
ง่ายๆเลย ไทเกอร์โอม
ไลออนมน นี่คือโอม
รวมแล้วก็จะเป็น
ไลออนไทเกอร์มนโอม
อันนี้เอา
ไทเกอร์ไลออน
มาจากไหนป้าเนี่ยชื่อไทเกอร์กับไลออนเนี่ย
ฮะ ไอ ไทเกอร์น่ะแต่ก่อนน่ะลุงอ่ะลุงอ่ะชอบตอนที่โอมเกิดอ่ะ
อ๋อ
อืม
ตอนนั้นลุงชอบไทเกอร์วูด เขาตีกอล์ฟแล้วเขาเป็นคนไทยแล้วแบบว่าเท่
อืม
อ๋อ
มาก
อืม
อ่า
ลุงก็ตั้งชื่อโอมว่าไทเกอร์
อืม
อ่า
แล้วทีเนี้ย ไอพอตั้งมาพอพอคลอดลูกมาแบบ เป็นตั้งเดือนหนึ่งนี่แหละ
อ่า
อืม
คือโตมาหน่อยโตมาหน่อยเดือนสองเดือนหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว เอาตอนยังคานอยู่ก็ยังไทเกอร์อยู่
อืม
อ๋อ
แต่พอเดินได้อะไรได้หน่อย แม่แม่ยายก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้คือพ่อมันก็เสือลูกมันก็เสือไม่ได้
เออ
อืม
ก็เลยว่าให้เอาโอม
อ๋อเลยเปลี่ยน
ก็เลย
มันเป็น
ชื่อ
เปลี่ยนเป็นชื่อโอม
จังไดมัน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 ผันมาได้จังไดจากไทเกอร์มาเป็นโอมนี่ก็ถามเจ้าดู
คือเอาโอมไว้ไง ทีเนี้ยโอมแบบโอมพ่อมันไว้อะไรประมาณเนี้ย
โอมเพียงไปได้บ่
เออแบบพ่อแบบว่าญาติพ่อแบบลูกผู้ชายประมาณเนี้ย
<laughs> มันบ่มีที่ไปที่มา
อ่า
มันแบบจากไทเกอร์มา
อืม
มันคนละโยชน์เลยเนาะ
เป็นโอม มันคนละโยชน์เลย
คนละโยชน์คนละโยชน์
หาทางเสียไปว่าให้มัน soft ลง
อ๋อ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อืม แล้วเลยเป็นโอมแบบที่เนี่ย
อืม อืม
พ่อน้ำมนต์มากก็ต้องว่าถ้าโอมไม่เฉยมันก็ไม่ได้ต้องพ่นน้ำมนต์ด้วย
โอ้แสดงว่า
พระพูดบ่พระตั้งให้หรือว่ายังไง
เห็นรู้ไหมใครตั้ง
ใคร
ใคร
ถ้าพูดปั๊บเขาไลฟ์สดตอนนั้นเนี่ย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
เออ <laughs>
ไม่ต้องก็ไม่ต้อง
<laughs>
เขาก็มีที่มาที่ไปอยู่เนาะ
อืมใช่ใช่ที่ไม่ได้ไป
โอ้มันมีที่มาที่ไปเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเอาอีกเครื่องนึงมาให้หน่อยมันมีรูปน้ำมนต์อยู่
แล้วไทเกอร์นี่ก็มาก่อน
อ่าในกระเป๋าป้าเปล่าเจ๊กระเป๋ามา
โอมาทีหลัง
โอมมาโอโอมมาก่อนแล้วก็น้ำมนต์ทีหลัง
เปรี้ยวกระเป๋ามาไหม
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับน้ำมนต์มาพรมโอม
ภาษาตักเอาพัดไทยนะมาเฮ้
อื
โอมเพียงแล้วก็พ่นน้ำมนต์อะไรเนี่ย
ม อ๋อ
เออเวลาพ่อจะไปแบบไม่ดีไม่งามก็จะเบรก
อืม
โอ้
อืม
เหมือนลูกจะมาเบรกพ่ออะไรประมาณเนี้ย
ถ้างั้นถ้ามีลูกสาวก็ชื่อ
ถึงน้องโอมนะ
อืมเอาว่าแต่มันก็จริงนะ
ว่าเพียง
น้องน้ำมนต์
เชื่อไหมว่าลุงอ่ะ
เพียง น้องเพียงน้องเพียง
เพียง
เชื่อไหมว่าลุงเลิกเหล้าเลิกอะไรอ่ะเพราะลูกนะ
อ๋อ
ลูกพูดทุกวันทุกวัน
อืม
อืม
จนจนไปเลิกเหล้า
อ่า
เลิกตอนแรกห้าปี เขาเลิกเหล้าห้าปีแต่ลุงเลิกไปถึงหกปี
อืม
อืม
พอปีที่เจ็ดปั๊บลุงก็เลยไปกินสักประมาณสักสองสามเดือนนี่แหละ
อืม
แล้วทีเนี้ยลูกก็พูดอีก
อืม
ก็เลยตัดใจไปเลิกตลอดชีวิตเลย
อืม
ก็เห็นไหมโอมเพียงเลย
ผมเพียง
น้องเพียงน้องเหลือน้องเพียง
โอมเพียงน้ำมนต์อ่ะ อืม
เดี๋ยวน้องเพียง
นี่แหละพรหมพิรามรอบนี้แหละ
หาอย่างอยู่โอมมันมันละ
สรุปแล้วสรุปแล้วสองช่องนี้ก็คือเอ่อพี่เสือกับน้องสิงห์ใช่ไหม
อืม
อืม
ช่องพี่เสือกับช่องน้องสิงห์
หารูปก่อน
ไลออนไลออนมนใช่ไหม
ไลออนมน
อ๋อไลออนมน
ไม่ไม่ เอฟ ซี บอกว่าชื่อ
ไทเกอร์
ไลออนมน
ไทเกอร์โอม
ไทเอ่อไทเกอร์โอมไลออนมน
ไทเกอร์โอมกับไลออนมน
เอฟ ซี บอกว่าก็น่าน่ารักดีอยู่
ก็สรุปแล้ว พี่เสือกับน้องสิงห์ ไลออนแปลว่าสิงโต
ไรอันนี้รับรับทราบไปแล้วครับรับทราบไปแล้ว
มีรูปหนึ่งของเขาอยู่
ตอนนี้กำลังหารูปอยู่นะฮะ
ก็ฝากเอฟ ซีนะ
หารูปหารูป
ตอนนี้กำลังหารูปอยู่
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
จะเป็นรูปอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
นะมามา
เดี๋ยวเพิ่นจะเอา
ถ้ามีตรง
มาลุ้นกัน
รูปหนึ่งจะเอารูปหนึ่ง
ไหนก็ใส่เข้าไป
คลิปก่อนนะคะ
มาลุ้นกัน
ของเอาไปให้ก่อนส่งไปเลย
ดูหารูปก่อน น่าจะมีอยู่เครื่องที่แนนหรือเปล่า เดี๋ยวนะนะน่าจะมีรูปนี้แหละ มันเยอะมันเยอะน้องน้ำมนต์อ่ะ
เอาเอางั้นเขียนมางั้นเขียนมา
อีก
นะครับผมเดี๋ยวรออีกอีกสัก
อีกสี่นาที
ฮะ
อีกสักสองปีนะครับรออีกสักสองปีนะครับผม
ก็เวลา หารูป หาหารูปที่เหมาะสมไง ก็เราจะดูว่ารูปอะไร แต่น้ำมนต์มันจะชอบยิ้มอยู่แล้ว
อืม
มันก็เลยหาไม่ค่อยยาก
ถ้าใครที่หาช่องไม่เจอก็ใช้อันนี้ก็ได้ at lion มนแล้วก็มีโอมด้วย
อ๋อมันจะมีใช่ไหม
เพราะว่า Lion มนมีคนเอาไปแล้วเป็นมันจะเป็น
อ๋อ
handle มันจะเป็นตัวค้นหาในในช่อง
อ๋อมีคนเอาไปแล้ว
อ๋อ
มีคนเอาไปแล้ว
ไลออนมน
Lion มนแต่ว่าเราใส่คำว่า
อ๋อ
Lion มนแล้วก็โอมก็จะเจอ
อ๋อไลออนมนโอม
ไลออนมน
Lion มนโอมอันนี้คือ
อืม
เอาอันนี้อันนี้รูปนี้แล้วกัน
อ่า
คือเวลาหาเวลาหาเนาะ
เราส่งให้น้องเขา ก็ได้ไหมรูปเนี้ย
ได้ป้าแต่ว่าต้องส่งมาในนี้ก่อน
ส่ง รูปลายอะไรวะเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยส่งมาดิ
ได้แล้วนะคะรูปได้
ไล่ป้าแตนนั่นแหละสีดำฮะ
รูปนี้แหละโอเคเพราะว่าเพราะว่าช่องพี่ก็เป็นรูปคู่
ส่ง
อ๋อ
ช่องน้องก็ต้องเป็นรูปคู่
อ๋อ
มีอะไรกัน
พอดีเจอตัวนี้พอดีว่าจริงๆมันเยอะกว่าจะหาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกินเกินเวลา
อ๋อค่อยเกินแล้วค่อยเกินมาหนึ่งนาทีแล้ว <laughs> ค่อยตั้งป้อมแต่ก่อนเพื่อนพุ่นนะ
เอาแล้วนึกยังไงถึงถึงถึงมา ตั้งช่องให้ลูกเนี่ย
คือคือเห็นว่าเขาอ่ะเขาบอกว่า ต่อไปเขาอาจจะอยากขายออนไลน์หรืออยากจะจะ cast เกมจะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่า
อ๋อ
มันจะต้องผ่านกฎของ YouTube นะ ที่เรามองเผื่อไปอนาคตปั๊บเผื่อกฎเขามันมีเยอะไงเผื่อกฎเขามีอะไรเพิ่มใหม่เข้ามามันจะยากหรือเปล่าหรือเปล่า
อืม อืม
ก็เลยเปิดช่องให้เขาไว้เป็นพื้นฐานในตอนนี้
เอ๊ะวันนี้สั่งสั่งแล้วหรือยังไม่ได้สั่งครับ
ครับ
อืม
อืมแต่เพื่อนอยาก cast cast เกม
เนี่ย ก็เลยอ่า ก็บอกเขาไว้แหละ แต่ถ้าบอกถ้าเขาถ้าเขาเปิดเองของเขาเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบว่าเฉพาะกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึงของเขาไป แต่อันนี้เราก็เผื่อว่า ช่องนั้นที่เขาอยาก cast เกมก็ให้เขา cast ไปที่เขาจะเปิดของเขาเองตัวเนี้ยถ้าเขาอยากขายของออนไลน์หรืออยากอะไรพวกเนี้ยก็ให้เขามา
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยคือเปิดเผื่อไว้
ดีค่ะค่ะ
เปิดให้ลูกเนาะ
อืมเปิด
เปิดไว้ให้ลูกเนาะ
คือตอนเพิ่นเพิ่นอยากหารายได้
ให้ลูก
ค่ะ
ได้เด้เพิ่นอยากหารายได้
ทุกอย่างเราก็ทำมาให้ลูกหมดแหละ
เออเดี๋ยวเราก็ต้องทำไว้ลูกเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วเขามีแนวโน้มชอบทำช่องแบบไหนไหมเขา
จ้ะ ชื่อช่องน้องฟางชาแนล
ถ้าโอมเนี่ยก็ จริงๆโอมเป็นคนที่รักธรรมชาติมากนะ
อืม
ถ้าวิวธรรมชาติก็จะถ่าย
จ้ะ
วิวสวยๆก็จะถ่ายเป็น
สี่กระปุกเจ็ดร้อยครับโปรวันนี้วันเดียว
อย่างไป โอมเขาจะเลือกเป็นเป็นเฉพาะกิจของเขานะ
รูปไหนอ่ะ
อย่างวันนั้นที่ว่าเขาอยากดูดูโลมาเนี่ยที่ที่ลุงไปน่ะเพราะ
โปรนี้เก็บปลายทางครับ
โอ
โอมอยากดูโลมา
้ใช่ใช่
แล้วก็ไปเที่ยวครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วโอมเอ่ยปากอย่างนี้ปั๊บอ่ะ
ครับ
ก็หาทางทุกทาง
เดี๋ยวโอนผมจะไม่เสียค่าธรรมเนียมไป
ก็เลยพาไปดูโลมาแล้วโอมมาถ่ายไว้เลย
ชอบธรรมชาติ
แล้วก็ชอบธรรมชาติแบบวิวภูเขาอย่างไปเขาเลียงซานน่ะ
เอองั้นโอนมาดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะให้ส่งเลย
ไหนโอม ถ่ายไว้เลย
อ่า
เขาเลียงซานนั้นที่เราไปใช่ไหมใช่เขาเลียงซานเนาะ
แมน
ใช่
ที่
แมนเขา
ค่ะเขา
ใช่ใช่
เราขึ้นรถไป
เลี้ยงสัตว์
ใช่
ชันๆน่ะ
ชื่อน่ากลัว
เออ ถ้าถ้าถ้าอันที่เขาเขาไม่ชอบเขาเขาจะไม่ยกกล้องถ่ายเลยโอมน่ะ
น่ากลัว ครับอ๋อแต่เขาถ่ายเนาะ
เออเขาถ้าถ่ายเก็บไว้ ถ่ายเก็บไว้ ก็มีมีโลมากับเขาเลียงซานนั่นแหละ ที่เขาถ่าย
อืม
ทะเลก็จะไม่เท่าไหร่ ก็ก็เลยเขาอาจจะแบบโตขึ้นเดี๋ยวเขาก็เข้ามหาลัยไง ก็คิดว่าแนวความคิดเขาอาจจะเปลี่ยนไปจากแบบว่า
ครับ
อยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่บ้านนะอยู่หอพักแล้วนะก็ยังถามโอมอยู่ว่าถ้าไปอยู่หอพักโอมอยู่ไหวไหมลูกถ้าเรียนมหาลัย
ครับ
อยู่ได้ไหม ก็ยังไม่เคยไปอยู่นะแม่
อ่า
ต้องลองไปอยู่ดูก่อน ถึงจะรู้ เพราะตอนนี้ตอบไม่ได้ <laughs> เขาตอบแบบความคิดเขาแบบนั้นเขาก็ตอบแบบนั้นไปเลยนะเพราะเขายังไม่ได้ไปอยู่แล้วแม่ถามตรงเนี้ยแล้วจะตอบได้ไหมล่ะ
เออปีนเขาสิบแปดแล้วนี่
สิบแปดแล้วถ้าว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เพื่อนเขาจะเริ่มสอบมหาลัยแล้ว
เออ
เขาบอกว่าเพื่อนเขาไปหาสอบแล้วนะ
ครับ
อืมเขาก็เลือกมหาลัยให้ป้าอยู่ แต่เขาก็ เพราะว่าจะได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะแม่
อืม
แต่ก็คือก็คือต้องต้องไปสอบ
อืม
แต่ก็เหมือนที่ป้าบอกเลยสาขาที่เขาชอบนะ เขาก็บอกแม่แล้ว
บอกแม่แล้วเรียบร้อยว่าจะ
อืมแต่แม่จำไม่ได้มันยาว
อ๋อ
ก็ ที่เหลือก็น้ำมนต์น้ำมนต์นี่ได้หมดแหละ
อ่าหา
สับเพเห็นละ
เลื่อนหามาเจอ
ก็
มันลึกมากเลย
รอนะเอฟ ซีเนาะ
ฮะ
ก็ประมาณนี้เนาะ
นะคะก็
อืม
อืม
ดีใจนะคะ กับช่องน้องน้ำมนต์นะคะ
น้ำมนต์ไลออนมน
ไลออน ไลออนมน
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 ก็จะเป็นลูกคู่พี่น้องทั้งคู่
ไลออนมน
ค่ะ อ่ะก็
นะมน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พี่หนิงก็เปิดให้แล้วนะคะเรียบร้อย